ล่อก่อนล่อก่อน
มันมองมันมอง
หนึ่งสองเอ๊ะ
อะไรอ้าว
ล่อล่อล่อเม็ดเดียว
ล่อคืออะไรวะ
เม็ดเพิ่งรู้ว่าล่อคืออะไรล่อคือโยนไปหนึ่งเม็ด
ไม่มาเลย
เอามามันไม่มาเอาไป
อ่าอ่า อ้าว
ไม่มาเลย
ไม่มาแล้วอีก
มาแล้ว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 
มาตั้งตัว
มาแล้ว
อ้าว
มาแล้ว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 
โอ้ยบินกลับเอามาแล้วมาแล้ว
มันหลอกเราบ้างหรือไงวะ
นกหลอกคน
จะโดนอาม่าหลอกแล้วมันก็หลอกเราบ้างหรือไงวะ
อ้าว อ้าว มาแล้วนะ อ้าว
เอานะ อ้าวอะไรมาไม่มา
มาแล้ว เออเออมาตัวหนึ่งแล้วมาตัวนึงแล้ว
เอาไม่ลง
อ้าวชิบเหม่งอะไรของมันวะ
มึงหลอกกูทำไมวะ
มาแล้วมาแล้วอ่ะ
ให้มันโยนให้มันอีกเดี๋ยวมันจะได้มากินหลายตัวแล้วมัน
มาแล้วอ่ะ
โยนมาเยอะโยนมาเยอะ
ก็จะมา
มาแล้วเออมาแล้ว
มามาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว
โยนมาอีกโยนมาอีกโยน
มาแล้วมาแล้วอ่ะ
โยนมาอีกโยนมาอีกโยนมาอีก
เออ
ทำไมมาน้อยจัง
เดี๋ยวก็ต้องโยนมาอีกมันจะได้รู้ว่ามัน
เดี๋ยวมันทยอย ไม่ยอมอีกไม่ยอมอีก
เหรอเหรอ
ต้องมา
มาเรื่อยๆโยนมาเรื่อยๆ
แล้ว
ปลาใส่หัวมันเลยอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยมาเยอะแล้ว โอ้
อ่า
ทยอย
หนึ่งเอามาก็โยนใหญ่ เติมใหญ่เติมใหญ่
เติมเติมเติมแตกวันเนี้ยครบละ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเฮ้ยสีขาว
จับทอดเลย
เฮ้ย
อ่า
เยอะแล้วมาเยอะแล้ว
สีขาวมันฉลาดว่ะเอาหมด
เออมันไม่แย่งใครอ่ะ
ยังไม่หมดยังไม่หมดมีอีกเยอะ
เออ เออเอาดิ
อาม่าดูตัวนี้ฉลาดดิ
ซื้ออีกห้าร้อยอาม่ามีอีกสามสิบถุงอ่ะ
เออโอ้ย
ถุงกี่บาทสิบบาทเรื่องเหรอ
อ๋ออ๋อ
ไอ้คนจริงมั่ง
เฮ้ยเมื่อกี้มันกำลังจะมันกำลังจะมันทั้งหมดอ่ะ
กำลังจะไปกำลังจะไป
ไอ้แหลนจริงนั่ง
แกทั้งหมดทั้งหมดแกก็ต้องรีบเติมเผื่อมาให้ไม่ทันไง
เออเติมเติมมันหนีหมด
อ้าว ไปเติมเองเอา
เดี๋ยวมันเติม
ใครเติมอีกเอา
เอาเอาเร็วเอามาเมื่อยแล้ว
ดูมันเติมสามเม็ด
เอามาเมื่อยแล้ว
เอามาเมื่อยแล้ว เติมหน่อย
เออ
เอาเติม
ไปไป
เชียร์ข้างหลังเนี่ย
อ่าเติมหน่อย
เดี๋ยวข้างหลัง
เออ
เจ้าขาวมาแล้ว
อ้าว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 
เร็วเร็วก่อนมันจะไปก่อนมันจะไป
เร็ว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 
มาแล้วมาแล้ว
ให้มันไปไหมให้มันไปไหม
เออ
เออ ไปไปไป
ไปไปไป
ให้มันไปเลย
ไปเลย
งานไปไปไป
ไป
ไปยังอีกยังยังยังไม่ไปอีก
กลับไปเลยกลับไปเลย
ไป
ตบมือ
เออ
เออ ไปแล้ว
อ่า
มาได้ มันจะเรียกมันมาได้นะ มันไปหมดเลยคราวนี้
เอามาหายเมื่อยยัง วนมาแล้ววนมาแล้ว เฮ้ยวนมาใหม่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยวนมาแล้ว
ไม่ใช่วนมาขี้ใส่นะ
หลอกกูจัง
เออ
แล้วทำไมจะต้องบินไปพร้อมกันด้วยวะ
เอามันมาด้วยกัน
ก็มันมีตัว